โช้ครถของคุณมีน้ำมันซึมอยู่หรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ออยจากร้านยาง MTC พิษณุโลกค่ะ วันนี้มีเคสลูกค้าเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ช่างได้มีการเช็คระบบช่วงล่าง แล้วก็ของเหลวหมดเลยนะคะ แล้วก็พบว่ารถลูกค้าคันนี้มีอาการโช้คแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูก่อนนะคะว่าโช้คที่ไม่แตกเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ให้เราสังเกตง่ายๆว่าอันนี้คือโช้คธรรมดาที่ไม่แตกนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันค่ะว่าโช้คที่ผิดปกติเป็นยังไงนะคะ นี่ อันนี้คือโช้คที่ผิดปกตินะคะ ก็คือมีน้ำมันไหลออกมาตอนที่ช่างเขาเช็คนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 0617938866 ค่ะ หรือ Line @MTC Thai หรือจะทักมาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ เราจะทิ้งหน้าเพจไว้ให้ในวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอตอนเปลี่ยนไว้ให้ในท้ายคลิปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ